ถึงจะจัดว่าเป็น demand ทีนี้เนี่ยมาดูที่เส้น demand curve เวลาเราว่า เอ่อจะใช้ สอง แกน คือตรงนี้เป็น price กับตรงนี้เป็น quantity คือราคากับจำนวน น้องเห็นความสัมพันธ์ไหมว่าความสัมพันธ์ของราคากับความสัมพันธ์ของจำนวนนะ ถ้าเป็น demand น้องคิดว่าถ้าราคาแพง quantity demand จะเยอะหรือน้อย อ่ะ ถ้าราคาแพง
น้อย
อ่ะ quantity demand จะเยอะหรือน้อย
น้อย
แล้วถ้าราคาถูก น้องคิดว่า quantity demand จะเยอะหรือน้อย
เยอะ
อ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปกติของคนว่าคนชอบของถูก ถูกไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อคนชอบของถูกเนี่ย เวลาวาดความสัมพันธ์ของเส้น demand จะเป็นเส้นนี้ ความหมายคืออะไร ความหมายคือว่าถ้าสมมุติ เอ่อ พี่เริ่มจากตรงนี้นะ price ศูนย์กับ Q ศูนย์ สมมุติว่าอยู่ดีๆ ราคามันสูงขึ้น กลายเป็น P หนึ่ง คู่อันดับตรงนี้ก็คือ Q หนึ่ง ความหมายคืออะไร เมื่อราคาแพงขึ้น quantity demand จะตกลง ก็คือเพราะคนไม่ชอบไง พอของแพงคนจะไม่อยากซื้อแล้ว ในทางตรงกันข้าม ถ้าราคามันถูกลง จะเห็นว่า Q สอง อ่ะ จะเพิ่มขึ้น ในที่นี้ก็คือ ราคาถูกคนจะอยากซื้อมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ่อ contraction of demand contract แปลว่าหดลง เวลาเราดูว่าหดลงให้ดูที่ quantity เป็นหลัก อย่าไปดูที่ price จะดูที่ quantity ก็คือการที่ quantity จะลดลงอ่ะ ก็คือเกิดจากการที่ price มันแพงขึ้น ถูกไหมดูที่ quantity เป็นหลักว่าอ่ะ quantity ลดลง เรียกว่า เอ่อ contraction of demand ในทางตรงข้าม ถ้าราคาลดแล้วทำให้ quantity เพิ่ม เราจะเรียกว่า extension extend แปลว่าขยายเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเรียกว่า extension of demand เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า movement along the curve movement ก็คือตามชื่อ คือการเคลื่อนที่ภายในเส้น การเคลื่อนที่ภายในเส้นจะเกิดจากอะไร เกิดจากสาเหตุเดียวเท่านั้นคือ caused by change in price
ไอ
เพราะอะไร เพราะว่าในเวลาเราวาดกราฟเนี่ย เราใช้ปัจจัยที่มีผล อันนี้คือเป็นเหมือน independent factor แล้วนี้เป็น dependent factor ก็คือปัจจัยเนี้ยมีผลทำให้ตัวนี้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปัจจัยนี้เปลี่ยนคือเมื่อ price เปลี่ยนจะทำให้ quantity demand เปลี่ยนก็คือเป็นการมัน represent ด้วยเส้นนี้อยู่แล้ว มันก็คือเป็นแค่ movement along the curve ก็คือเคลื่อนที่ภายในเส้น ทีนี้ถามว่าถ้าเป็น shift in the curve ต่างกันยังไง อ่ะ shift นะ in demand curve สมมุติพี่บอกว่า เอ อปัจจัยนะนี่คือ caused by other factor apart from price คือเกิดจากสาเหตุอื่น อะไรก็ได้ทั้งหมดที่ไม่ใช่ price สมมติพี่ยกตัวอย่างเช่น อย่างแรกคือ income รายได้ของคน น้องคิดว่าถ้ารายได้ของคนมากขึ้น จะทำให้ demand เป็นไง
เพิ่มขึ้น
อ่า เพราะมีสาเหตุไหม
เพราะว่ามีเงินเยอะอยากซื้อ
อ่ะ
ก็ทำให้มี able to
อ่า ใช่ โยงกลับมาเพราะ demand เราบอก willing กับ able เพราะฉะนั้นการที่มี income มากขึ้น มันโยงไปทำให้ able to buy มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันคือการที่ demand มากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะเรารู้ว่า demand มากขึ้น แต่เวลาวาดกราฟเราจะวาดยังไง อ่ะตรงนี้ ความหมายคือ อันนี้คือเส้น demand ถูกไหมเออเออลืมพูดไปคำหนึ่ง ให้รู้จักคำว่า ceteris paribus เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ
ไม่เคย
คำนี้เนี่ย ความหมายคืออะไร ความหมายคือ other factors remain constant คือเราจะให้ปัจจัยที่เหลือคงที่ เวลาเราจะพิจารณาในทาง econ นะ เพื่อความง่าย คือเพื่อเออเพื่อความง่ายก็ได้ เวลาเราจะพิจารณา factor ใด factor หนึ่ง เราจะมองแค่ปัจจัยนั้นอย่างเดียว โดยที่ให้ปัจจัยอื่นคงที่ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า price การที่ price เปลี่ยนเนี่ย สมมุติพี่บอกว่าปากกาสองแท่งเนี้ยเหมือนกันทุกประการ น้ำหมึกภายในก็ต้องเหลือเท่ากันทุกประการ สิ่งที่ต่างกันมีแค่อย่างเดียวคือเรื่อง price เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาเรื่อง factor เรื่อง price คือถ้าทั้งสองอันเหมือนกัน แท่งนี้แปดบาท แท่งนี้สิบบาท น้องจะเลือกซื้อแท่งไหน อยากได้แท่งไหน
แปดบาท
อ่ะน้องก็ต้องเลือก factor ที่ถูกก็คืออย่างที่พี่บอกไปแล้วว่า เมื่อราคามันถูกลงคนจะต้องการมากขึ้น Ceteris paribus คือเมื่อ factor อื่นคงที่
อืม
ไม่ใช่ว่าแท่งเนี้ยแปดบาทก็จริงแต่น้ำหมึกมันเหลือแค่นิดเดียวจะหมดแล้ว ในขณะที่แท่งนี้แท่งนี้สิบบาท แล้วน้ำหมึกยังอยู่เต็ม คนอาจจะเลือกแท่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคือเวลาจะพิจารณา factor ใด factor หนึ่งเราต้องให้ที่เหลือคงที่ให้หมด ไม่งั้นเราจะดูผลมันไม่ได้ ก็เลยมีคำนี้ขึ้นมาว่า ceteris paribus อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาที่ income ถ้าเราจะพิจารณาเรื่อง income เราก็ต้องให้ factor อื่นคงที่ให้หมด รวมถึง price ด้วย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าสมมุติที่ระดับราคา พี หนึ่ง ตอนแรกคนมี Q ความต้องการ demand ของสมมุติอะไรดี Apple ก็ได้ ที่เท่านี้ quantity พอตอนหลังเมื่อคนมี income มากขึ้น แสดงว่ามี able to buy มากขึ้น จุดจะเลื่อนมาทางขวามือ ก็คือ represent ว่าโอเค quantity มันมากขึ้นนะ ที่ระดับราคา พี หนึ่ง เพราะเรา assume ว่า price ต้องคงที่ไง อ่ะ ทีนี้มาดูถ้าระดับราคา พี สอง ตอนแรกเราต้องการซื้อ willing and able to buy ที่ตรงนี้ คิว สอง ตรงนี้ แต่พอตอนหลังเรามี income มากขึ้น เราก็สามารถซื้อได้มากขึ้น จุดจะเลื่อนมาทางขวามือ ถูกไหมที่ระดับราคา พี สอง พี สาม ก็เหมือนกัน ตอนแรกเราซื้อได้เท่านี้ ตอนหลังมี income มากขึ้น จุดก็เลื่อนมาทางขวามือเป็นจุดนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างเงี้ยทุกระดับราคา ก็คือเนี่ยราคาตรงนี้ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนจุดมาทางขวามือ มันก็เลยเหมือนมีเส้นใหม่เลย เกิดขึ้นทางด้านขวามือเป็น พี สอง มันก็คือการ shift in the curve มาทางด้านขวา เพราะฉะนั้นเห็นความแตกต่างหรือยังว่า movement along the curve กับ shift in the curve ต่างกันยังไง movement ก็คือเกิดจากปัจจัยเรื่อง price shift คืออย่างอื่นที่ไม่ใช่ price เพราะฉะนั้นเมื่อเป็น income อย่างเงี้ยสมมติ income เราให้เพิ่มขึ้น price เรา assume ว่าคงที่ เพราะฉะนั้นที่ราคาเท่าเดิม เราสามารถซื้อได้มากขึ้นจุดเลื่อนมาทางขวามือ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกระดับราคาก็คือเส้นเลื่อนมาทางขวาไงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าต่อมาพี่บอกว่าเกิดเอ่ออ่ะงั้นน้องบอกมาก็ได้ว่ามีปัจจัยอะไรอื่นอีกบ้างที่ทำให้ demand shift ไปทางขวานอกเหนือจาก income ได้บ้าง demand shift shift ไปทางไหนก็ได้ขึ้นหรือลงก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้
ราคาสินค้าอื่น
อ่ะราคาสินค้าอื่น
ลดลง
price of other goods จะเห็นว่ามันไม่ใช่ราคาสินค้าของตัวมันเอง เพราะถ้าเป็นราคาสินค้าของตัวมันเองมันต้องเป็น movement ในเส้นมันเอง ทีนี้ price of other goods เนี่ยมีอยู่สองแบบจำได้ไหมรู้ไหม price of other goods เขาเรียกว่า substitute กับ
อืม
complementary คือสินค้าทดแทน
ทดแทนกับสินค้าแทนกัน
กับสินค้าที่ใช้ร่วมกันอ่ะ substitute คือสินค้าทดแทน ยกตัวอย่างอะไรบ้างที่เป็นสินค้าทดแทนกันได้ สินค้าที่ใช้แทนกันได้
เนยกับครีมเทียม
อ่ะเนยกับครีมเทียม หรือเอาง่ายแบบ basic คือโค้กกับเป๊ปซี่
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าพี่บอกว่าถ้าราคาของเป๊ปซี่ลดลง ถามว่า demand ของโค้กจะเป็นยังไง
เพิ่มขึ้น
ทำไม demand ของเป๊ปซี่เอ้ย price ของเป๊ปซี่ลดลง
อ๋อค่ะ
price ของเป๊ปซี่ลดลงคนจะหันไปกินอะไร
กินเป๊ปซี่
แล้ว demand ของโค้กจะเป็นยังไง
ลดลง
อ่า demand ของโค้กจะลดลง เพราะฉะนั้นถ้า demand ของโค้กลดลงในที่นี้เวลาเราวาดกราฟ พี คิว มันก็เหมือนเดิมว่าในอ่ะ price ของโค้กนะ quantity ของโค้กตอนนี้ที่ระดับราคาเดิมสมมติที่ พี หนึ่ง ตอนแรกคนต้องการกินโค้กเท่านี้ โค้กก็ยังอยู่ที่เดิมนะ price หนึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปไหน แต่เนื่องจากว่า price ของเป๊ปซี่ลด คนก็เลยหันไปกินโค้กมากขึ้น เอ้ยหันไปกินเป๊ปซี่มากขึ้น โค้กก็เลยลดลง ก็เลยจุดก็เลยเลื่อนมาทางซ้ายมือ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยที่ระดับราคา พี สอง ก็เหมือนกัน จุดก็เลื่อนมาทางซ้ายมือไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเส้นมัน shift มาทางด้านซ้ายเป็น ดี สอง อ่ะเพราะฉะนั้น shift ซ้าย shift ซ้ายหรือมองว่า shift ลงก็ได้ ก็คือ demand ลดลง อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ complementary goods สินค้าที่ใช้ร่วมกันเช่นไรบ้าง
น้ำมันกับรถยนต์
อ่ะรถกับน้ำมัน เอ่อ ถ้าพี่บอกว่าราคาของน้ำมันเพิ่ม demand ของรถจะเป็นไง
ลดลง
เพราะ
เพราะคนไม่อยากใช้รถ
อ่ะ เพราะว่า cost ของรถคืออะไร นอกจาก cost ของรถเองแล้วยังต้องมีไปซื้อน้ำมันด้วย ในเมื่อน้ำมันแพงเนี่ย คนก็ไม่อยากใช้รถ เพราะถ้าซื้อรถก็ต้องใช้น้ำมันที่มันแพงขึ้นไปด้วย คนก็ไม่อยากใช้ demand ของรถก็เลยลดลง ก็คือ shift left ประมาณนี้
อืม